ขณะนี้เรากำลังจะเดินไปดูนาขั้นบันไดอันซีนนางแลนะครับ การเดินในลักษณะนี้เนี่ย นอกจากจะเป็นการช่วยรักษาธรรมชาตินะครับ ครั้งหนึ่งเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว เวลาในหลวงเสด็จไปในพื้นที่ทุรกันดาร ท่านก็เดินในลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้เราแค่เป็นเศษเป็นเสี้ยวหนึ่งนะครับของความเหนื่อย ซึ่งในการเดินขึ้นเขาเนี่ย มันจะใช้กำลังมากเนี่ยครับ เป็นลักษณะวิธีการเดียวกันกับที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมชาวบ้าน ในพื้นถิ่นที่ทุรกันดารครับ ในนาขั้นบันไดนี้ก็ <coughs> เป็นแนวพระราชดำริเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าให้ราษฎรเนี่ยไม่ต้องการให้ย้ายถิ่นที่อยู่หรือการตัดไม้ทำลายป่า โดยส่งเสริมการปลูกข้าวไร่ โดยใช้วิธีการเป็นทำการขั้นเป็นขั้นบันได ราษฎรก็จะมีที่ทำกินถาวร ก็จะไม่ย้ายที่หักล้างถางพงไปเรื่อยๆครับ วิธีการนาขั้นบันไดเนี่ยเป็นการขุดดินจากชั้นหนึ่งไปถมอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็คือ การให้น้ำเนี่ยก็จะปล่อยน้ำจากด้านบนลงมาทำให้มีน้ำหล่อเลี้ยงตลอด แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งน้ำครับ ด้านบนจะเป็นน้ำตกนะครับ เป็นวิธีการที่ชาญฉลาดที่พระองค์ทรงส่งเสริมให้กับพี่น้องชาวเขาทำไร่นะครับ แต่ปัจจัยหลักสาเหตุหลักก็คือ ต้องการให้มีที่ทำกินเป็นหลักแหล่ง เพื่อป้องกันไม่ให้มีการตัดไม้ทำลายป่าครับผม